ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CO Oil รวมน้ำมันสกัด 5 ชนิด ผสมสารสกัดอีก 4 ชนิด ไว้ในเม็ดเดียว อาทิเช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงาม่อน น้ำมันกระเทียม น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกคำฝอย สารสกัดจากมะระขี้นก สารสกัดเจียวกู่หลาน สารสกัดพริกไทยดำ และสารสกัดจากมะรุม ผสมผสานกันอย่างลงตัว ด้วยนวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัย ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี โดยผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานที่มีประสบการณ์ ด้านการผลิตยาและอาหารเสริมมายาวนานกว่า 40 ปี โดยผ่านกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานขั้นสูง ผ่านมาตรฐาน GMP ISO PIC/S ที่เป็นเครื่องหมายการันตีถึงความสะอาดและปลอดภัย CO Oil ขึ้นทะเบียนอย.ตามกฎหมายถูกต้องทุกขั้นตอน จึงมั่นใจได้ว่า ทานแล้วดีต่อสุขภาพ ไร้สารตกค้างในร่างกายอย่างแน่นอน